ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ มาเด้อค่ะ FC ตามยายมาจะไปดูแม่มาต๋อยรำ เพิ่นได้จักหมื่นซับแล้วเนาะ มาดูบรรยากาศตอนเช้าหน้าลานปู่ปาริจิตค่ะ
โอ้โห ไอ้นั่นน่ะ นก ไอ้เปรี้ยวเหรอ
เออ สวยไหมคะ ตอนเช้าค่ะ โอ้ เชิญเลย มันหลายคนอยู่ เดี๋ยวค่อยจะไปถ่ายเอาแม่มาต๋อยก่อนเด้อ เพราะว่าเขารำค่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไป หลายคนมันเว้าพุ้นเว้าพี้บ่ได้ยิน มันหลายคนเว้ามันก็ มันจะอันนั่นกันเนาะ มานา
ครับผม
อยู่นี่ก็สวยค่ะ อ่ะ
เราไปดูช่างพงนะ นี่เรามา
จะรำ รำอะไรคะ หมื่นแล้ว โอ้ ของช่างพง โอ้ แป๊บเดียว เจ้าทำกี่เดือน ฮะ เอา ก็นึกว่าทำมื้อนี้มื้อวาน
ทำพร้อมมาต่อยนั่นแหละ แต่เพิ่งมาดัน
โอ้ ทุกวันไม่ได้เคยดันกันเลยใช่ไหม
ไม่เคยดัน
โอ้ ไม่เคยดัน มิน่าละถึงเพิ่งมาได้
เพิ่งมาดันครับ
เพิ่งมาดัน โอ้ย โพด
เมื่อวานได้เตียงใหม่ ในสนามรบใหม่
เพิ่งมาดันตอน
เพิ่งมาดันสองสามอาทิตย์นี่เนาะ
ดันคืนเดียวครับ
โอ้ ก็เก่งเหมือนกันนะนี่ เพิ่งมาดันว่าซ่าน พูดพูด
เออ เพิ่งดันครับ เพิ่งดัน
ดันอะไรนะ FC ต้องเข้าใจดีๆ นะคะ
แต่ก่อน
ไม่ได้ดันอีหยังเด้อ
แต่ก่อนไม่ดันครับ
ไม่ก่อนไม่ได้ดันเนาะ
ครับ
เพิ่งมาดันสองสามอาทิตย์นี่เนาะ
สองสามคืนครับ
โอ้ มื้อนี้สิมีกาแฟไฟให้ยายอยู่บ่เนาะ แล้วว่า 20,000 ซับพะนะ
ครับ
ยายเด้สิได้คือเขาอยู่บ่
ก็
เฮ้ย สังพงษ์
ก่อนอะไรครับ
ยายนี่มันจะได้เหมือนเขาบ่เนาะ
ไปเอาแมสให้พ่อหน่อย อยู่รถ
แมส ฮู้จักอยู่บ่แมส อันที่ปิดหูดังน่ะนะ
ขันหาบ่เห็นเอาเก่าหมวกกันน็อก
ไฟกับผู้อยู่โต๊ะ
คันเอาอันน่าเด้ ฮู้จักอยู่บ่ผ้าปิดปาก คันบ่จักนะยายสิเอาแบงค์ร้อยปิดก็ได้ได
ก็แต่ก่อนก็ทำแต่ช่องมาต่อย
ค่ะ เจ้านะสามช่องเนาะ
สองครับ
เออนาเดียเด้
มาต่อย แล้วก็ช่างพงครับ
ค่อยนี่คนสี่ห้าคนมีช่องค่อยผู้เดียว นอกนั้นเขาทำบ่เป็น
อ๋อ
โอ้ย คนละเบื่อว่ะ
ก็
บ่ช่วยค่อยทำงานเลยนะ
ได้ 20,000 2-3 วันแล้ว 2 วัน
เอ็ดดี้ เดี๋ยวบอกให้
ก็เห็นข่าวว่าวันนี้จะทำกับข้าวเลี้ยงยูทูบเบอร์ด้วย
แม่ให้นุ้ย ครับ
เออ
เดี๋ยวถูกรางวัลที่ 1 แล้วจะเลี้ยงหมดตลาดนี่แหละ
มี
ไม่ต้องถูกรางวัลที่ 1 วันนี้แหละจะเลี้ยง
เชือกฟางว่าจะเลี้ยงยูทูบเบอร์ ก็จะเอาเชือกให้
มัดพี่มานาคน
พี่มานาใส่เอาไว้อยู่ตรงนี้เนาะ เพราะหญ้าตรงนี้มันเยอะ
ตรงไหนเขียวๆ พาพี่มานาไปเลย
อ๋อ
นี่เสื้อ สวยไหมนี่เสื้อนี่ เดี๋ยวให้ดูก่อน
เออ สวยสวย
สวยสวย
นี่นี่ FC อยากเบิ่ง นี่จะให้ลูกชายค่อย นี่นี่นี่ ลูกชายค่อยอยู่ต่างประเทศนี่
กลุ่มพระ
จะให้ไปเปิดร้านอาหารไทยอยู่ประเทศ นี่นี่ อยากได้บ่ อยากได้ก็สิเก็บไว้ให้ เพราะยายนำบ่มักสีขาว เออ สีขาวมันเปื้อน ต้องเอาสีดำ สีแดง สีม่วง สีอะไรที่ยายชอบ สีขาวๆ นะไม่ชอบ
ขายของอยู่
สวัสดีครับคุณพี่กัญญานี สวัสดีครับแอดมานา
สีขาวนั่นเอาไว้ใส่ไปซ่อน
มานาสวัสดีครับ
สีขาวไว้ใส่ไปซ่อนว่าซ่าน
มันจะเป็นสีกาแฟในทันที
สีโอวัลตินช็อกโกแลต
สวยไหมนุย สวยไหม
ช็อกโกแลตมันก็อร่อยดีเนาะ
เออ
นี่มันมีสองตัว เลือกเอาเลย ไซส์อะไร ไซส์ใหญ่นะ เขาเรียกอะไรวะ
L
XL
XL
อันนี้มัน
อันนี้เล็ก
นี่มัน M
น่าจะเป็นเบอร์ M อันนี้
เบอร์ M
อันนี้
ก็ S นะ
แต่ว่ามันเสื้อยืดก็ใส่ได้แหละ เอาพอรัดๆ นะ เห็นกล้ามๆ นะ ผู้สาวถึงน้ำลายหยด
มาเร็ว มาเร็ว
นี่นะ
หัดกล้าม หัดกล้ามแขนนี่
หัดกล้ามใครอยู่ยำหัดพุง
นี่เขาให้ลูกชายสุดที่รักของข่อยเด้อ คนอื่นข่อยก็บ่ได้ให้ได้
ลูกชาย
รักแม่สุดยอดเลยค่ะ
ชื่อว่าหยังครับ
ชื่อว่าจังไหน อยู่ประเทศหยังบอกมา เขาถาม ขนาดแม่ก็ลืมบอกหลายเทื่อแล้ว ประเทศหยังเนาะฮึ
ลูกแม่อยู่ประเทศไหนเนาะ
อย่าว่าไปซาอุดรเด้อ
ยายจำลอง ยายลอง
บุคคลที่
ยายลองเหรอ นี่ไง อยากดูยายลอง ยายลองสวยนะ
สวัสดียายลอง สวัสดีช่างพงจากคุณสายฟุตรีน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่องนี้ อ๋อ บอกว่ายายลองส่องช่องนี้ นี่ไง ส่องแล้ว ส่องแล้ว นี่ยายลองสวยนะ ร่างกายแข็งแรงดี
แอดมินบายโยไซนะฮะ พ่อพงรำครบ 20,000 ใช่เลยครับผม คุณพินนะฮะผม
อยู่ประเทศอะไร
เห็นว่า
อ๋อ บ้านใช่ไหมครับ
เขาถามนะ ค่อยก็ลืมแล้วจะบอกค่อยนะ
เออ สองเพลงครับผม รำสองรอบนะฮะ
ดัน ดันให้ถึงสี่
มีสองตัว
โอ้ เอาดัน ดัน ดัน 4,000 ซับ จะรำ จะรำ
จะรำเลยเนาะ
จะรำเลยละ 4,000 ซับเนี่ย อ่ะ บนหลายรอบ <laughs> ไม่ได้จังหวะสักที อ่ะ รอบนี้ก็ให้ได้นะ โอ้ ยายจำลองช่วยดันอันนี้หน่อยเหรอ โอ้ เอายาย
ยายจำลองไม่มี ดันไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ยายจำลองบ่แม่นคนดังแล้วเด้อ
อ้าว
ให้คนอื่นดันโลด
อ๋อ กี่ สามคน สี่คนอ่ะ สาม
อันนี้ตัวใหญ่ค่ะนี่ คุณลูก นี่ตัวใหญ่ แล้วอ่านดินี่ องค์ปู่ ปาริจิตบ่ ปาริจิตพญานาค
กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้ง
พญานาคราช
ดันฮันนี่ซีกกอกนะคะ ให้ถึง 4,000 ซับไวๆ นะคะ อาจจะถึงเท่าไหร่แล้วเนาะ
ข้างหน้านี่ นี่ข้างหน้ากลุ่มเพื่อนละพล นี่
ก็ครอบครัว
เซียนซือน้อยนี่ นี่ เห็นไหมคะ นุยชอบไหมนี่นุย
ครัวค่ะ
นี่ชอบไหม นี่สวยไหมนี่ ชอบสุดๆ แม่ เออ นี่แหละ เก็บไว้ในตู้ ใส่ถุงไว้ให้
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
วันนี้นะ ครอบครัวของช่างพงแม่มะต๋อยรำเบิดสี่คนค่ะ เพราะว่าเพิ่นรำได้ 20,000 ซับค่ะ
เท
วาให้มาบันเทิง คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่เนาะค่ะ ขอขอบคุณ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ดูคลิปยายย้อนหลังเลยเด้อเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ